ลองดูบนเดสก์ท็อปของตัวเองนะครับ โปรแกรมชื่อ Jahshaka นะครับ J A H นะครับ ลองเปิดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ Jahshaka เองก็กำลังพัฒนาเวอร์ชันใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะดีกว่านี้เยอะเลย แต่แต่ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็ก็ได้แต่หวังว่าภายในช่วงเวลานี้ใกล้ๆนี้มันน่าจะเสร็จนะ ที่มันเคยทำมาแล้วนะครับ Jahshaka เนี่ยถือว่ามี interface ที่งงนะครับ ต้องตั้งใจประมาณสัก สิบนาทีอะไรเงี้ย คือสิบนาทีแรกนะครับ ที่รู้จักกับ Jahshaka นะครับ ต้องตั้งใจนิดนึงนะครับ แล้วไม่งั้นไม่งั้นตามไม่ทันเลยนะครับ แต่ถ้าเรารู้ concept ครั้งแรกนะ พี่คิดว่าที่เหลือคือแบบไม่ยากนะครับ ไม่ได้มีอะไร เพราะ Jahshaka มีทั้งไทม์ไลน์แล้วก็มีทั้งอะไรที่มันแบบคล้ายๆคล้ายๆเป็น ทู ดี ปกติอยู่แล้วนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะ เดี๋ยวนะ ปุ่ม delete มันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อไม่มีอะไร หาปุ่ม delete ไม่เจอ คือทั้งครั้งแรกที่เราเปิดขึ้นมานะครับ มันจะมีอะไรของมันเนี่ยงงๆนะครับ สิ่งที่เราต้องโฟกัสนะครับ คือ Jahshaka เนี่ยเขาบอกเขาแล้วถ้าเราอยากทำอะไรนะครับ ให้เอาของเนี่ยมากองที่เดสก์ท็อปไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราเอาของมากองที่เดสก์ท็อปได้นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเอาไปใส่ Animation เอาไปใส่เอฟเฟกนะครับ เอาไป edit นะครับ ซึ่ง edit นี้จะเหมือนกับเป็น movie editing นะครับ เอาไป paint หรือเอาไปทำพวก text ที่เป็นเป็นพวก text ซี จี ก็คือพวก text สามมิติอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็จะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ flow ของเขานะครับเขาคิดมาคือเราจะต้องเริ่มที่เดสก์ท็อปก่อน แล้วที่เหลือค่อยทำนะ คำว่าเริ่มที่เดสก์ท็อปก่อนนะครับอตอนนี้ให้ทุกคนเปิดมาหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกโหลดนะครับ หรือกดปุ่มโหลดนะเหมือนกันนะครับ คือ Jahshaka มองว่าเราต้องโหลด Asset เข้ามาก่อน ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ก็ Jahshaka เนี่ยมันจะเปรียบเทียบประมาณ Flash นะครับ หรือจะประมาณ Premiere ก็ได้ Adobe Premiere นะครับ ซึ่งทั้ง Adobe Premiere แล้วก็ Flash เนี่ยจะมีกระบวนการในการ import asset เข้ามาก่อนเหมือนกัน เพราะถ้าเราไม่มี asset นะครับ เราจะทำงานไม่ถูกนะครับ เพียงแต่พวกนี้มันฉลาด บางทีเราลากมาลากมา มันก็เอ้ยถือเป็น asset ให้เลยอะไรเงี้ย แต่ Jahshaka ไม่ฉลาดขนาดนั้นนะครับ เพราะนั้นต้องตั้งใจนะครับ ครั้งแรกกดโหลดนะ กดโหลดเนี่ยเผอิญ Jahshaka เนี่ยเขาให้เขาให้ตัวอย่างมานิดหน่อยนะครับ พี่ว่าลองดูตัวอย่างของเขาก็ได้นะครับ ลองดูโฟลเดอร์ชื่อ Media นะครับ แล้วก็ Image นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ลองลองดูที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นภาพ preview ออกมานะ เราจะไม่เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเราสร้างเองเดี๋ยวเราไปเอาของเราเองก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองนะครับ มาลองตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ลองดึงรูปมาสักใส่สักรูปสองรูปก็ได้นะครับ เนี่ยดึงรูปผู้ชายคนนี้ใส่เข้ามา ก็ได้นะครับ ดึง รูปนกใส่เข้ามาก็ได้นะครับ นกถ้าเกิดไปดูดีๆนะครับ มันนามสกุล พี เอ็น จี นะครับ การที่มันมีนามสกุล พี เอ็น จี เนี่ยจะทำให้ข้างหลังมันโปร่งนะแบบที่เมื่อกี้พี่บอกไปนิดหนึ่งนะครับ มันดีกว่า GIF Animate มันดีกว่า GIF ที่เป็นหลังโปร่ง คือ GIF ที่เป็นหลังโปร่งเนี่ยมันโปร่งแบบแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ คือโปร่งกับไม่โปร่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมันไอ้ขอบขอบมันจะแบบไม่สวยไม่เนียนนะครับ แต่ที่เป็น พี เอ็น จี นะครับ หลังโปร่งเนี่ยมันจะโปร่งได้แบบหลายร้อยระดับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเนียนนะครับ จะลองเอา พี เอ็น จี มาเล่นดูก็ได้นะครับ ลองโหลดมาสักสองสามรูปนะครับไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะ โหลดมาวางไว้ก่อนนะครับ Jahshaka บอกว่าถ้าเราจะทำงานเราต้องโหลดของมาวางไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนเสมอนะครับ ถ้าอยากจะจัดให้มันเป็นระเบียบเนี่ยก็เนี่ยที่นี่เนี่ยจัดมันก็มีเรียงลำดับนิดหน่อยนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะจัดให้เป็นระเบียบนะครับ ซ้ายมือนะตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เอาของมาวางให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวของเยอะเดี๋ยวเราค่อยค่อยหาทางจัดการกับมันนะ ทีนี้เวลาเราเริ่มต้นนะครับ Jahshaka ให้เริ่มต้นที่ Animation นะครับ เมื่อกี้เราเริ่มที่เดสก์ท็อปแล้วนะ มีของอยู่ในเดสก์ท็อปนะครับ ต่อมาเราไปที่เมนู Animation อ่ะไปนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เมนูที่สองคำว่า Animation นะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจกับ interface ของมันนะครับ interface มันดูงงมากเลยนะครับ คือใครใครจับครั้งแรกมันไม่เป็นเลยเหมือนพวก Adobe นะครับมันมันไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอทำปุ๊บก็จะรู้มันไม่มีอะไรนะ Animation ด้านซ้ายนะครับ พอกดมาปุ๊บนะครับ มันจะมีของอยู่ด้านขวาอะไรเต็มไปหมดเลย สิ่งที่อยากให้โฟกัสตอนนี้คือ layer นะครับ layer ก็น่าจะเป็น Object เป็นชิ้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 นนะครับ Jahshaka เนี่ยมันมองว่าของที่ Animate เนี่ยเป็น layer ถามว่าเหมือนอะไร ตรงนี้เหมือน Flash นะครับ Flash เนี่ยเราสามารถแบ่งเป็น layer เป็นชิ้นๆได้ และ Flash ในหนึ่ง layer เองก็สามารถมี Object หลายชิ้นได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับพี่อยากให้มองที่ Animation Layer ให้กดที่ Add Layer เข้ามานะครับ พอกด Add Layer นะครับ มี Layer หลากหลายวิธีมากนะครับ ยังไม่ต้องยุ่งกับ ทรี ดี ไม่ต้องยุ่งอะไร คลิก Layer ธรรมดาก่อนนะครับ นี่ได้ Layer แบบหนึ่งออกมานะครับ ได้ Object ตัวหนึ่งออกมานะครับ ทีนี้ Jahshaka เนี่ยเขาจะให้เราบอกว่าเวลาเรา add layer นะครับ เราต้องไประบุว่าไอ้ layer ที่เรา add เนี่ยมันคือ Object อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการระบุเนี่ยตรงนี้ที่พี่ว่ายากที่สุดแล้วนะครับ คือต้องไปกดที่ get desktop นะครับ อ่าลองดูนะครับ เมื่อกี้พี่ add layer นะครับ add layer ธรรมดามาอันหนึ่งนะครับ ใส่ได้มาชื่อนี้แหละนะครับ แล้วมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่างเปล่าแบบนี้นะครับ เราต้องไปกด get desktop นะครับ แล้วไปเลือกนะครับมาชิ้นหนึ่ง แล้วกด return เนี่ยนี่คือกระบวนการของมัน ซึ่งพี่มองว่าอันนี้ยากที่สุดแล้วนะ คือมันทำให้เรางงนะครับ ถ้าเกิดเรามันเป็น Premiere นะครับ เราลากลงมาก็จบแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นแฟลชนะครับ เราลากลงมาจาก Asset ก็จบแล้ว แต่ Jahshaka มันไม่ยอมนะครับ คือลากแล้วมันบางทีมันได้บางทีมันพังนะครับนะมันมันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ถ้ามันถูกตามตามที่เขาคิดมาที่สุดนะครับ ต้องกด add layer นะ พอได้ layer เสร็จปุ๊บนะครับ ให้ไปกด get desktop นะครับ แล้วกด return กลับมา เราถึงจะได้ desktop นะครับ เอาขอโทษ ทีนี้บางทีถ้าเกิด เอ่อ เดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจ ถ้าหน้าจอมัน refresh แล้วมีปัญหานะครับ กดซูมเข้าซูมออกนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะมีจะมีเครื่องหมายที่เอาไว้ซูมเข้าซูมออกนะครับ คือซูมหน้าจอนั่นเองนะครับ บางทีถ้าเกิดหน้าจอตัวนี้มันมีของมาวางแล้วมันดูไม่สวยไม่ถูกต้องนะครับ แล้วเราดูเอ๊ะมัน error หรือเปล่า ให้กดซูมเข้าซูมออกนะครับ ตรงนี้อันนี้พี่มองว่ามันอาจจะเป็น bug กับบางเครื่องนะครับ เหมือนกับว่า driver ของไอ้ตัว ไอ้ DirectX มันไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราทำนะครับ ตอนนี้ขอให้มี layer เดียวก่อนนะ เดี๋ยวงงนะครับ ตอนนี้เรามีหนึ่ง layer มีรูปอยู่หนึ่งรูปนะครับ สิ่งที่เราสามารถปรับปรุงมันได้นะครับ ลองดูด้านขวาล่างนะครับ ขวาล่างเนี่ยคือเป็นการบอกนะครับ property ต่างๆของมันนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็น layer เฉยๆนะครับ มันก็จะเป็น type เป็น layer นะครับอ่ะตรงนี้ลองเล่นได้นะครับอ่ะลองมาเมนูนะครับ ตรง scene ตรง scene ไม่ต้องไปยุ่งแล้ว scene มันจะเป็นพวกแบบว่าบอกว่าเริ่มต้นจบเมื่อไหร่ ซึ่งปกติเนี่ยปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมารู้จักนะครับ มาดูเมนู layer นะครับ เมนู layer เนี่ยเมื่อกี้ที่เราใส่เข้ามามันคือ layer ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ถ้าเราสั่งว่ามัน sphere นะครับ มันจะกลายเป็นทรงกลมนะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะแน่ๆ เพราะรูปนี้ไม่ใช่ทรงกลม ถ้าสั่งให้มันเป็น cube นะครับ มันจะกลายเป็นลูกบาศก์ไม่ใช่ทรงกระบอกนะครับ เอ้ย cube นี่คือลูกบาศก์ใช่นะครับ อันอื่นนะครับ cylinder นะครับ เป็นทรงกระบอกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีมุมมองของสามมิติให้มันเล่นได้อีกนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้าให้พี่แนะนำเป็น layer อย่างเดียวก่อนนะ อันนี้ลองกดเล่นดูเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดงง ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้แค่ layer อย่างเดียวนะครับ เครื่องมือที่เอาไว้จัดการไอ้ตัวนี้ได้นะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ดูนะครับ เครื่องมืออันนึงเอาไว้ move นะครับ คือเคลื่อนย้าย อันนึงเอาไว้หมุนนะครับ ถามว่ามันคืออะไรตรงนี้มันคือแฟลชที่ดันมี ทรี ดี เข้ามาปนนะครับ มันตลกดีนะครับ มันมันเหมือนจะเก่งกว่าแฟลชแต่ว่าหลายเรื่องมันก็ไม่เก่งนะครับ แต่ว่าพอมันมี ทรี ดี มาด้วยมันก็เลย มันก็แปลกๆดีนะ อ่ะนะครับ ตรงนี้คือ move นะครับ ตรงนี้คือหมุนนะครับ ตรงนี้คือซูมเข้าซูมออกนะครับ เครื่องมืออยู่ด้านขวา ลองไปเล่นดูนะครับ นะ ตรงนี้ เล่นแป๊บเดียวก็เจอละ ไม่ค่อยมีอะไรนะ ทีนี้นะครับ สิ่งที่มันมากกว่านี้นะครับ อ่า ตรงนี้หยุดก่อนนะครับโทษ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  ตรงนี้หยุดก่อนนะครับ สิ่งที่เมื่อกี้เราเล่นๆไปนะครับ จับมันจับมันเลื่อนจับมันขยับอะไรพวกนี้นะครับ ถามว่าจริง ๆ แล้วมันมีมูลมันมีค่าจริงๆ คืออยู่ใน control นะครับ ลองไปคลิกที่แท็บ control นะครับ แท็บ control เนี่ยจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันคืออะไรนะครับ ถ้าเรา double click ที่มันเนี่ยจะเป็นค่าเริ่มต้น นะครับ หรือเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ไม่ผิดมันจะไม่มั่วนะครับ นะ อ่ะลองดูนะครับ เมื่อกี้ scene นะครับ อันแรกพี่บอกว่าอย่าไปยุ่งนะครับ ยังไม่ต้องใช้ อันที่สอง layer นะครับ มันมี layer ได้หลายแบบนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งให้มันเป็น layer ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องรู้จักนะครับ อันที่สามเป็น control control เนี่ย ถ้าเกิดเราลองคลิกเล่นแต่ละอันเนี่ย เราคงแทบจะรู้จักความหมายมันทันทีนะครับ เนี่ย การหมุนแกน x การหมุนแกน y การหมุนแกน z นะครับ ตำแหน่งนะครับ พิกัดแกน x พิกัดแกน y พิกัดแกน z นะครับ transparency นี่คือ ความโปร่ง